นี่ท่านเพิ่งพูดว่าคนบ้าการต่อสู้งั้นเหรอคะ
เฮ้ย คนบ้าการต่อสู้คือผู้ร้าย เขาเป็นโจรที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ทางตอนเหนือของแม่น้ำยางซี และเจ้าหมอนั่นก็ขโมยคัมภีร์วรยุทธ์ของข้าไป แบบนี้ก็เข้าทางพอดี
มีโจรขโมยคัมภีร์วรยุทธ์จริงๆงั้นหรือ แล้วแผนของพวกเราล่ะ
จากนี้ไป เราจะเริ่มทำลายป้ายของเจ้าพวกสำนักนอกรีตที่มีความเกี่ยวข้องกับจอมคลั่งการต่อสู้
แล้วพวกเขาวัวต้องทำอะไรงั้นหรือขอรับ
ขณะที่พวกเราดึงดูดความสนใจ พวกเขาจะแอบแฝงตัว และเข้าไปสืบหาตำแหน่ง
โอ้ แล้วเรามีเหตุผลอะไรที่ต้องทำลายป้ายของเจ้าพวกนอกรีตงั้นหรือขอรับ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องเจ้าพวกนอกรีตมากนักสินะ ไม่เพียงแต่จักรวรรดิจะไม่ยอมรับการมีอยู่ของพวกมัน แล้วพวกมันยังกล้าเก็บภาษี ในอาณาเขตของจักรวรรดิอีกด้วย จักรวรรดิจึงใช้วิธีง่ายๆในการตรวจสอบว่าพวกไหนคือพวกนอกรีตหรือไม่นอกรีต โดยการวัดจากผู้คนให้เงินกลุ่มนั้นด้วยความสมัครใจหรือไม่ หรือว่าพวกเขาจะถูกเอาเงินไปโดยการมีดาบจ่อหน้า
พวกมันเป็นแมลงเกาะกินประเทศ เหตุผลที่ทุกมันยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เป็นเพราะว่า ไม่ว่าจะทำลายไปเท่าไหร่ ก็จะมีกลุ่มใหม่ปรากฏมาเสมอ จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลาโจมตีพวกมัน
แล้วพวกเราจะโจมตีกี่ฝ่ายหรือขอรับ
พวกเราจะโจมตีทั้งหมดหกฝ่าย ส่วนข้าจัดการสอง
ผมก็จะไปคนเดียวเหมือนกัน
เป็นเพราะเจ้าอยากทำผลงานสินะ แต่ว่านั่นมันอันตรายเกินไป
ข้าไหว
การรับมือกับทางองค์กรมันเป็นเรื่องที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง เมื่อเจ้าต่อสู้แบบกลุ่ม มันจะมีตัวแปรมากเกินไป นี่มันจะไม่เหมือนกับการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งหรอกนะ
เพราะฉะนั้นข้าจึงต้องสัมผัสมันด้วยตัวเอง
เออ เอาละข้าจะเริ่มมอบหมายภารกิจต่อจากนี้ อัจฉริยะอัศนีบาท เป้าหมายของเจ้าคือสำนักแมงป่องที่อยู่ในซีอาน แล้วก็เลียนหู พวกมันโหดร้ายมาก พวกมันไม่ลังเลในการลักพาตัวเด็กหรือผู้หญิง ภารกิจของเจ้าก็คือ ทำลายสำนักด้วยตัวคนเดียว
ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าท่านจะไปคนเดียว ท่านคิดดีแล้วแน่หรือ เจ้าพวกสำนักแมงป่องนั้นมันไม่ธรรมดาเลยนะ มีมากกว่าสิบคนที่เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้เลยนะ และแม้ว่าสมาชิกระดับล่างของมันเพียงคนเดียว ก็สามารถยึดครองต่อของเหลียงหูได้เลยนะ เจ้ามีอะไรจะเล่าเกี่ยวกับพวกมันเพิ่มเติมไหม สามปีก่อนพวกมันยึดครองถนนทั้งหมดของเลียงหู และพวกมันก็ยังลากผู้หญิงไปกว่าหนึ่งโหล เพื่อให้กลายเป็นคนรับใช้พวกมัน ถึงพวกมันจะโหดร้ายมาก แต่ดูเหมือนว่าพวกมันจะสามารถควบคุมเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้อย่างชำนาญเลยล่ะ มีใครเคยเห็นพวกมันใช้ศิลปะการต่อสู้อะไรไหม ข้าได้ยินมาว่าพวกเขาใช้อาวุธทุกชนิดนะขอรับ ข้าเห็นพวกมันจากระยะไกล มีดาบโค้งๆแปลกๆ แล้วก็ดาบปกติ แล้วก็หอกด้วยขอรับ พวกมันเร็วมาก จนแทบไม่มีใครเห็นสิ่งที่พวกมันทำเลยนะขอรับ พวกมันสามารถตัดได้ทั้งสองหัวด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว ดูเหมือนว่าพวกมันจะไม่ได้ฝึกเส้นลมปราณ แต่ว่าเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้มาสักหน่อยสินะ มีคนถูกจับไปมากมายขนาดนี้ แล้วรัฐบาลทำอะไรบ้าง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นมีความสัมพันธ์กับนิกายแมงป่อง จึงทำให้พวกมันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะขอรับ มณฑลเลียนหู ไหน นะกิน ไม่แปลกใจเลยที่ป้อมปราการรกร้างต้องมา
อืม
เพื่อการยืนยัน พวกเจ้าเป็นคนของรัฐบาลหรือเปล่า และคนที่ถูกมัดนั่นใช่อาชญากรหรือเปล่า
เฮ้อ
มากวางอีกกระบวนท่าดาบรวดเร็ว เจ้าเด็กนั่นรู้วรยุทธ์งั้นเหรอ มันไปเรียนมาจากที่ไหนกัน วิธีการใช้ดาบสั้นของเจ้ามันแปลกๆ เจ้ารู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย เจ้านั่นค่อนข้างจะเร็ว นั่นเป็นวรยุทธ์ที่แกจะใช้สินะ ไม่มีความจำเป็นต้องพูดถึงกลยุทธ์เล็กน้อยพวกนั้น โอ้ ถ้าข้ามอบดาบเล่มนั้นให้กับเจ้านิกายแล้วก็ มากวางอีกกระบวนท่าดาบรวดเร็ว ที่รักนายอน ขอบคุณท่านมาก ขอบคุณท่านมากขอรับ นิกายแมงป่องอยู่ที่ใด พวกมันอยู่ตรงนั้นขอรับ เออ